เอาอีกเอาอีก
พอแล้วฉันให้แกไปตั้งเยอะแล้วนะ
เอาปุ๋ยเอาปุ๋ย เอาอีกอ่ะเอาอีกเอามา
ทำไมเนี่ยอ้อยฉันไม่โตทีเนี่ย
งั้นลองใช้นี่
เฮ้ย อะไรอะ
ชุดประหยัดปุ๋ย ห้า พลังยูนิไลฟ์ช่วยประหยัดปุ๋ยเคมีได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ผลดีทุกพืชทุกพื้นที่ ลดต้นทุนพืชผลโตไว ไม่กลัวแล้ง ชุดประหยัดปุ๋ย ห้า พลังยูนิไลฟ์
พิเศษสุดสำหรับท่านที่สนใจชุดประหยัดปุ๋ย ห้า พลังยูนิไลฟ์โทรมาตอนนี้รับฟรีคูปองส่วนลด สองร้อยห้าสิบ บาทสำหรับแลกซื้อชุดประหยัดปุ๋ย ห้า พลังยูนิไลฟ์ขนาดเล็กจากราคา ห้าร้อยหกสิบ บาท เหลือเพียง สามร้อยสิบ บาท ชุดประหยัดปุ๋ย ห้า พลังยูนิไลฟ์ขนาดเล็กใช้คลุกปุ๋ยได้ หนึ่งกระสอบ ลดการใช้ปุ๋ยได้เลยทันทีกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โทรด่วน ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า ห้า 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 จำนวนจำกัดเพียง ห้าสิบ สายแรก และสงวนสิทธิ์เฉพาะท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกยูนิไลฟ์เท่านั้น
วันนี้ผมก็ยืนอยู่ที่เมืองหมอแคนดินแดนดอกคูณศูนย์รวมผ้าไหมจังหวัดขอนแก่น ซึ่งวันนี้ผมจะนำท่านผู้ชมมาที่บ้านโคกก่องตำบลหินตั้งอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งผมจะนำท่านผู้ชมมาพบกับเกษตรกรท่านหนึ่งที่ใช้ชุดประหยัดปุ๋ยห้าพลังลงในมันสำปะหลังแล้ว หัวมันดกคักๆใหญ่แท้ๆจะดกจะใหญ่อย่างไรนั้นท่านผู้ชมตามผมไปชมได้เลยครับ ครับวันนี้ผมก็มาถึงแปลงมันสำปะหลังของเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงนะครับที่ใช้ชุดประหยัดปุ๋ยห้าพลังลงในมันสำปะหลังแล้วเราไปพบกับพี่เขาได้เลยครับ ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ ครับ ผมเป็นเกษตรกร ชื่อนามก็ชื่อเล่นนะครับผมชื่อที่สมชื่อจริงก็นายสิทธิศักดิ์เที่ยงเดชนะครับ
ผมอยากให้พี่สมนะครับ ช่วยเล่าวิธีการจัดการห้าพลังนะครับลงในแปลงมันสำปะหลังของเราที่เห็นอยู่นี้สวยๆงามๆนี้นะครับก็อยากให้พี่สมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่าการจัดการเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็เริ่มต้นก็ทำตามวิธีการขั้นตอนที่เราเห็นที่เขาแนะนำมาในในแผ่นนะครับในแผ่นเบอร์ชัวที่เราเคยเห็นนั่นแหละครับ วิธีการคลุกปุ๋ย ปุ๋ยที่เราใช้คลุก เริ่มต้นผมก็ใช้ยูเรียนะครับ พอ มาจะเริ่มลงหัวนี้ผมมาเปลี่ยนชุดปุ๋ยใหม่คือ ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์นะครับเป็นปุ๋ยสูตรที่ว่าเร่งตัวท้ายให้สูงนะครับ
แล้วอัตราการใช้คู่กับปุ๋ยหนึ่งกระสอบแล้วพี่เป็นยังไงบ้าง
ก็ถ้าคลุกกับปุ๋ยหนึ่งกระสอบก็เหมือนเดิมนะครับ ปุ๋ยห้าพลังก็สองร้อยซีซี ขนาดนะครับสองร้อยซีซี
อย่างละ
อย่างละนะครับอย่างละสองร้อยซีซี
ครับตัว
ทุกตัวนะครับต่อปุ๋ยหนึ่งกระสอบ
ตัวที่ไบโอซอยก็สองร้อยกรัม
ครับผม
นะครับ
ทุกตัวใช้เท่ากันหมดนะครับ เวลาที่มาฉีดพ่น ตอนแรก ถ้ามันประมาณสักห้าเดือนนะครับผมจะเริ่มใส่ศูนย์ศูนย์หกสิบ บวกไป อย่างทีละน้อยนะครับ จากที่ว่าเราใช้ยูเรียมาเป็นหลักนะครับผมจะเริ่มใส่ยูเรียมาสัก กิโลนึงแล้วก็ศูนย์ศูนย์หกสิบเพิ่มมาอีกหนึ่งกิโลนะครับก็ฉีดผสมน้ำ น้ำสองร้อยลิตรผสมปุ๋ยยูเรียอยู่ที่ สองกิโลนะครับต่อน้ำสองร้อยลิตรแล้วก็ฉีดลงที่โคนนะครับฉีดลงที่โคนต้นนะครับ
ช่วงระยะเริ่มต้นใช่ไหมพี่
ช่วงช่วงระยะเริ่มต้นพอมันตั้งตัวเสร็จนะครับประมาณสักสูงสัก ศอกนะครับประมาณนี้แหละที่ผมเริ่มนะครับสองเดือนแรกจะฉีดอยู่เดือนละครั้งนะครับ แล้วมันก็มาชะงักแกล้ง ผลไม่ลงนะครับ แล้วก็เพิ่งมากลับมามาดูแลอีกรอบนึงแต่ว่าเรื่องพวก ค่าหญ้าเรื่องอะไรพวกนี้เราก็จัดการไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ที่เห็นอยู่นี้มีอยู่เจ็ดไร่นะครับ ใช้ปุ๋ยที่คลุกผสมแล้ว สองลูกนะครับก็คือยูเรียลูกหนึ่งแล้วก็ศูนย์ศูนย์หกสิบอีกลูกหนึ่งแต่ละลูกนั้นยังไม่หมดเลยนะครับ
ก่อนที่ก่อนที่จะมาใช้ชุดประหยัดปุ๋ยห้าพลังนี่เจ็ดไร่นี่พี่ใช้อยู่กี่กระสอบครับพี่ปุ๋ยแบบเดิมๆ
ก็ คงเป็นไร่ละกระสอบกว่าๆนั่นแหละครับเมื่อก่อนนะครับ
ไร่ละกระสอบนะครับ
เมื่อก่อนนะครับ
มาเจอกับห้าพลังแล้ว ลดลงไปประมาณเท่าไหร่พี่
ตอนนี้มันอยู่ที่ ที่อย่างละครึ่งนะครับตอนนี้ผมยังใช้เหลืออยู่นะครับอย่างละกระสอบนี้ยังเหลืออยู่อย่างละครึ่งละครึ่งนะครับเพราะว่าผมมาละลายน้ำฉีดนะครับถ้าถามส่วนตัวผมเองผมว่าพอใจแล้วก็ภูมิใจมากนะครับที่ผมมารู้จักกับยูนิไลฟ์ของเรานะครับ แต่ก่อนนั้นเดิมทีผมก็คงจะปลูกมันขายมันตามทั่วๆไปนะครับ คือพื้นฐานก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรแต่พอมารู้จักกับ ยูนิไลฟ์แล้วก็มีผู้แนะนำดีๆอย่างพี่สุขินนะครับ
ก่อนที่พี่จะมาพบกับชุดประหยัดปุ๋ยห้าพลังนี้ในเรื่องของผลผลิตต่อไร่ของพี่เนี่ยเจ็ดไร่นี้แต่ก่อนนี้พี่ได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับพี่
แต่ก่อนนี้ก็ทำแบบพื้นๆทั่วๆไปนะครับเขาว่าขายก็ขายนะครับไม่ได้คำนึงถึงตรงนี้ก็อยู่ที่อย่างสูงสุดนะครับเต็มที่คงอยู่ที่สามตันต่อไร่นะครับ ก็คือการดูแลการจัดการก็มันก็ไม่ค่อยเอาใจใส่เท่าไหร่เท่าที่ควรนะครับ คือพอเห็นว่างามเห็นว่าดูดีขึ้นก็ปล่อยนะครับถึงเวลาขายก็มาถอนนะครับผมดูดูมันแปลงที่ทั่วๆไปนะครับส่วนมากเขาจะใช้ ปุ๋ย ปุ๋ยแบบ ใช้เยอะนะครับ ปุ๋ยอย่างพวกเคมีนี่เขาจะอัดเยอะ ไม่ว่าจะเป็นชีวภาพก็ก็ดีแต่ว่าทีนี้ การดูแลของเขาจะไม่สม่ำเสมอ บางบางครั้งก็อัดอัดก็อัดดีอยู่แต่มันอัดแน่นเกินไปนะครับ ดินมันไม่ไม่มีการปลดปล่อยไม่มีการสลายตัวนะครับแต่ของเรามันก็ยังดีที่ว่ามีตัวระเบิดดินนะครับอย่างไบโอซอย
ในเรื่องของผลผลิตต่อไร่เนี่ยการพัฒนานะครับพี่คิดว่าจะได้เยอะกว่าปีที่แล้วไหมครับพี่
ตอนนี้ผมมั่นใจว่าผมจะเอาให้เยอะกว่าเดิมนะครับจากปีที่แล้วอยู่ที่ห้าตันสองนี้ ผมยังว่าขี้เหร่ไปนะครับปีนี้ผมจะเอาให้ถึง เจ็ดแปด ตันนะครับ จะดูว่ามันมันหินตั้งเรานะครับมันบ้านไผ่เราจะสู้มันทางร้อยเอ็ดทางโคราชเขาได้ไหมนะครับ แต่ถ้าดูตามตามที่หัวมันเอาไปโชว์กันนะครับทางโคราชเขาก็บอกว่า ดินทางนู้นดีนะครับ ทางบ้านเราไปเห็นมันของเขาเราก็บอกว่าดินทางนู้นดีนะครับไม่รู้ว่าดินที่ไหนดีนะครับเพราะว่าดีหรือไม่ดีนั้นอยู่ที่ตัวเรานะครับ ปุ๋ยยาจะดีแค่ไหนถ้าเราไม่ใช้ไม่ดูแลไม่ไม่ ติดตามหรือไม่ ไม่รู้จักวิธีการนะครับมันก็คงจะไม่ไม่สมบูรณ์แบบทุกอย่างมันก็คงจะเป็นไปตามนั้นนะครับ ต้นมันที่ผมถืออยู่นี้เป็น เป็นมันอีกป่าหนึ่งสวนหนึ่งนะครับ ตอนนี้เขาก็ใช้ปุ๋ยเคมีธรรมดานะครับแต่รู้สึกว่าจะหนักไปหน่อยนึงนะครับ ถ้าเรามามองดูว่าจากกกนี้แล้วมาดูกกนี้มันจะแตกต่างกันมากนะครับอันนี้ผมใช้ห้าพลังนะครับ แต่ทางนี้การจัดการของเขายังไม่เต็มร้อยเท่าที่ควรนะครับ แต่นี้ถ้าเราอัด อัดได้เต็มที่อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเราอัดได้ทั้งทั้งที่โคลนแล้วก็ ทั้งใบไปด้วยนะครับเขาก็จะสมบูรณ์อย่างนี้อย่างที่เห็นนะครับแต่ด้านตรงนี้ เขาใส่ใส่ หวานรองพื้นก่อนแล้วก็ยกล่องแล้วก็มา มาใส่อีกรอบก็คือ ใส่ข้างนะครับก็คือขุดขุดใส่ข้างอีกรอบนึงนะครับ แต่มันก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าที่ควร ก็อายุก็ไล่ๆเลี่ยกันนะครับ แต่ว่าความต่างมันไม่ใช่ว่าไป เอาตัวเล็กมามาให้ดูนะครับแต่มันอยู่ที่ประมาณตรงนี้จริงๆนะครับนี่นะครับก็ให้ให้ท่านผู้ชมได้ดูว่ามันแตกต่างนะครับความแตกต่างที่ชัดเจน ว่าระหว่างใช้ห้าพลังกับไม่ใช้นะครับ
ครับอยากให้พี่สมนำท่านผู้ชมและก็ผมเนี่ยนะครับไปพบกับหัวมันสำปะหลังของพี่นะครับไปดูหน่อยว่ามันดกมันใหญ่ขนาดไหนนะครับตามคำเล่าลือเขาหรือเปล่านะครับพี่ ครับพี่สมที่เรามองเห็นมันหัวดกๆอย่างนี้นะหัวใหญ่ๆอย่างนี้นะพี่สมมันประมาณกี่เดือนครับพี่เนี่ย
ตอนนี้มันแปลงนี้เพิ่งอยู่ที่หกเดือนกว่าๆนะครับ ก็ใช้ชุดประหยัดปุ๋ยห้าพลังนะครับ วิธีการเริ่มต้นก็คง เอาเลื่อยนะครับผมก็ใช้เลื่อยตัดตัดท่อนพันธุ์นะครับแล้วก็มาเสียบตรงนะครับ เสียบตรงมันจะออกหัวแตก รอบๆอย่างนี้นะครับวิธีการของเรา อย่างที่ผมบอกว่าคลุกปุ๋ยนะครับคลุกปุ๋ยห้าพลังอยู่ อยู่กับ ปุ๋ยยูเรียแล้วก็มาศูนย์ศูนย์หกสิบนะครับ ตอนนี้เราก็มาฉีดศูนย์ศูนย์หกสิบลงอยู่ที่โคลนนะครับ ก็ไม่ได้ฉีดอะไรมากมายนะครับจิ้มลงไปที่ใกล้ๆกับโคลนต้นนะครับ แล้วก็ฉีดปล่อยลงไปมันจะขยายหัวเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับยิ่งฉีดได้เดือนละสองครั้งก็ยังยิ่งดีนะครับหัวมันจะขยายตัวใหญ่มากกว่านี้อีกนะครับ ปีที่แล้วผมทดลองดูนะครับผมก็ ใช้ขวด เอ็มร้อยห้าสิบนะครับฝังฝังไว้ใกล้ๆกับหัวมันนะครับ แต่ พอมาดูอีกทีหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งนะครับผมกลับมาดูหนึ่งมาขวดมามาแหวกดินดูนะครับ ก็หัวมันเบ้อใหญ่กว่าขวดนะครับขวดไม่ได้ขยายนะครับแต่ว่าหัวมันนั้นขยายใหญ่กว่าเท่าตัวนะครับ ปีที่แล้วนี้ผม ดูกับพวกที่ที่เขาตัดนะครับตัดหัวมันนะครับไม่ไม่มีใครยกขึ้นนะครับถ้าหัวมันเยอะขนาดนี้นะครับเพราะว่าเขายกขึ้นเขาบอกว่าไม่ไหวนะครับมันหนักนะครับหัวมันนี่เบ้อเร่อเบ้อร่านะครับ
ผมอยากให้พี่พูดถึงความประทับใจในการใช้ชุดประหยัดปุ๋ยห้าพลังลงในมันสำปะหลังสักหน่อยหนึ่งครับพี่ฝากกับท่านผู้ชมทางบ้านด้วย
ครับชุดประหยัดปุ๋ยห้าพลังนะครับ ในกล่องนี้มีอยู่ห้าตัวนะครับ ถามว่าชอบตัวไหนบ้างนะครับผมก็ชอบทุกตัวนะครับ แต่ผมเคยพูดอยู่นะครับว่าที่ที่เขา ให้ว่าให้ให้มาที่ห้าตัวก็เพราะว่าเขาต้องการให้เราประหยัดลงนะครับแต่ถ้าเรามีทุนนะครับคนที่อยากจะซื้อเยอะใส่เยอะตรงนั้นก็ได้นะครับ ไม่ได้บอกว่าไอ้ใช้หกเจ็ดตัวไม่ได้ไม่ใช่นะครับแต่ถ้าจะใช้เยอะกว่านั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ในตรงนี้เขาให้เราประหยัดลงมานะครับ อย่างที่เมื่อก่อนนี้ ใช้แบบสเปะสปะนะครับเคยใช้ ไร่หนึ่งอยู่ที่ กระสอบหนึ่งกระสอบนะครับปุ๋ยนะครับปุ๋ยอยู่ที่หนึ่งกระสอบกว่าๆด้วยซ้ำนะครับ แต่ตอนนี้ก็คงเหลืออยู่ที่ จนถึงระยะเก็บเกี่ยวนะครับ คงอยู่ที่ สามกระสอบนะครับต่อเกตไร่นะครับประมาณนี้นะครับ
ก็คือลดลงครึ่งหนึ่งนะพี่
ลดลงอยู่ที่ครึ่งหนึ่งนะครับตอนนี้ต้นทุนก็ จะน้อยลงไปอีกแต่จริงๆแล้วที่ผมคลุกมานี้ ผมเอามาฉีดพ่น มันก็ยังเหลือนะครับอยู่ที่ คลุกไว้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนถึงป่านนี้ก็ยังเหลืออยู่ที่ครึ่งถุงนะครับ เพราะว่าผมจะฉีด ฉีดใช้ฉีดพ่นอย่างเดียวนะครับ ดีกว่าที่เราใช้แบบเดิมได้เยอะแล้วก็ประหยัดลงเยอะนะครับ ผมก็ฝากบอกพี่น้องทุกคนว่าห้าพลังเราดีจริงๆแล้วก็เยี่ยมจริงๆนะครับ ใช้แล้วประหยัดแน่นอนนะครับเห็นผลจริงๆนะครับเกษตรกรนะครับ ผมก็อยากจะฝากชุดห้าพลังของเราไว้ไว้ดูไว้ใช้นะครับไม่ใช่ไว้ดูเฉยๆนะครับไว้ใช้ ถ้าอยากจะรู้ว่าประหยัดหรือไม่ประหยัด ก็ให้โทรมาถามผมนะครับ เบอร์โทรของผมก็ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สาม แปด ห้า ศูนย์ สี่ หก นะครับ ทุกคำถามมีคำตอบให้นะครับ และ ผมก็อยากบอกว่า ถ้าเราเรียนรู้จริงๆขอให้ขอให้เราตั้งใจนะครับ ไม่รู้เราก็ถามแม่ทีม ไม่ไม่รู้จักเบอร์แม่ทีมก็ถามทางฝ่ายส่งเสริมนะครับ หรือว่าโทรมาถามผมผมก็จะแจ้งรายละเอียดให้ทราบทุกขั้นตอนเหมือนกันนะครับ
นี่แหละครับก็คืออีกหนึ่งความประทับใจของเกษตรกรที่ใช้ชุดประหยัดปุ๋ยห้าพลังลงในมันสำปะหลังแล้วใช้แล้วหัวมันดกใหญ่แท้ๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอขอบคุณคุณพี่ สิทธิศักดิ์เที่ยงเดชนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกมันสำปะหลังแล้วก็เทคนิคต่างๆในการจัดการห้าพลังลงในมันสำปะหลังวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพี่สิทธิศักดิ์มากครับ ถ้าใครสนใจนะครับเทคนิคการจัดการชุดประหยัดปุ๋ยห้าพลังลงในมันสำปะหลังก็ เชิญติดต่อมาที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับครับชุดประหยัดปุ๋ยห้าพลังของบริษัทยูนิไลฟ์นะครับสามารถลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยลงได้ครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถเพิ่มผลผลิตให้กับกลุ่มเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังได้จริงๆครับ